สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครูกายนะครับในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับในวันนี้คุณครูมีเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับที่นักเรียนเนี่ยอาจจะเคยได้เรียนไปแล้วเมื่อภาคเรียนที่หนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้คุณครูได้นำเอาเนื้อหานี้กลับมาสอนนักเรียนอีกครั้งนะครับเป็นการทบทวนความรู้เดิมให้นักเรียนนะครับได้ย้อนนึกถึงความรู้ที่คุณครูได้สอนไปเมื่อภาคเรียนที่หนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆที่คุณครูได้นำมาในวันนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโน้ตดนตรีสากลกันนะคะ โน้ตคือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนเสียงดนตรี ซึ่งแสดงถึงความสั้นยาวและความสูงต่ำของเสียงดนตรี ตัวโน้ตเปรียบเสมือนกับตัวอักษรที่ใช้บันทึกแทนภาษาพูด การเรียนรู้เรื่องดนตรีสากลจึงมีความจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัวโน้ตพื้นฐานกันนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนควรรู้คือบรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นคืออะไร บรรทัดห้าเส้นคือสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ตเพื่อบอกถึงระดับเสียงของตัวโน้ตว่าสูงหรือต่ำกว่าโน้ตตัวอื่นๆอย่างไร บรรทัดห้าเส้นนะคะ จะมีทั้งหมดห้าเส้นสี่ช่อง วิธีการนับเส้นของบรรทัดห้าเส้น เราจะนับจากล่างขึ้นบน อย่างเช่น เส้นที่หนึ่งจะอยู่ล่างสุด และเส้นที่ห้าจะอยู่บนสุดนะคะ ลำดับต่อมานะคะคือตัวโน้ตนะคะ ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกเพื่อแสดงถึงความสั้นยาวของเสียงนะคะ สัญลักษณ์ของตัวโน้ตมีดังนี้ค่ะ โน้ตตัวกลมนะคะ โน้ตตัวกลมจะมีค่าอัตราความยาวมากที่สุดนะคะ โน้ตตัวขาวจะมีค่าอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมค่ะ โน้ตตัวดำจะมีค่าอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีค่าอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำ ส่วนโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นนะคะ จะมีค่าอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นค่ะ เราลองมาดูแผนภูมิเปรียบเทียบอัตราความยาวของตัวโน้ตกันนะคะ สังเกตได้ง่ายเลย โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นสองตัว จะเท่ากับโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่งตัว โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นสองตัว จะเท่ากับโน้ตตัวดำหนึ่งตัว โน้ตตัวดำสองตัว จะเท่ากับโน้ตตัวขาวหนึ่งตัว และโน้ตตัวขาวสองตัว จะเท่ากับโน้ตตัวกลมหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ตัวหยุด ตัวหยุดนะคะ เป็นเครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วคราวนะคะ อัตราความยาวของเสียงของโน้ตตัวหยุดนั้น จะมีค่าเท่ากับตัวโน้ตเลยค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ ตัวกลมเป็นตัวหยุดตัวกลม ตัวขาวเป็นตัวหยุดตัวขาว ตัวดำเป็นตัวหยุดตัวดำ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น เป็นตัวหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้น ตัวเขบ็ตสองชั้น เป็นตัวหยุดตัวเขบ็ตสองชั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจของโน้ตสากลก็คือกุญแจประจำหลักนะคะ กุญแจประจำหลักนะคะ จะใช้กำหนดเสียงของตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นค่ะ ซึ่งกุญแจประจำหลักที่เราสามารถพบได้บ่อยๆเลยก็คือ กุญแจซอนและกุญแจฟานั่นเองค่ะ กุญแจซอนนะคะ เป็นกุญแจประจำหลัก ที่สามารถพบได้บ่อยที่สุดนะคะ เวลาเราเขียนกุญแจซอนเนี่ย เราจะบันทึกหัวกุญแจให้อยู่บนเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น และตัวโน้ตทุกตัวที่อยู่บนเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น ก็จะมีเสียงเดียวกับชื่อของกุญแจ นั่นก็คือเสียงซอนนั่นเองค่ะ ส่วนกุญแจฟานะคะ เวลาเราเขียนกุญแจเนี่ย เราจะเริ่มบันทึกที่หัวกุญแจ โดยให้หัวกุญแจอยู่บนเส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้น และโน้ตทุกตัวที่อยู่บนเส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นนะคะ จะมีเสียงเดียวกับชื่อของกุญแจ ก็คือเสียงฟานั่นเองค่ะ วิธีการอ่านโน้ตของกุญแจซอนและกุญแจฟานะคะ เมื่อสักครู่นี้เราทราบไปแล้วว่ากุญแจซอนเขียนอย่างไรนะคะ กุญแจซอนจะเริ่มเขียนจากเส้นที่สองนะคะ ลากขึ้นไปนะคะ ดังนั้นโน้ตที่อยู่บนเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น ก็จะตรงกับเสียงซอนนั่นเองค่ะ ส่วนกุญแจฟานะคะ เราจะเริ่มบันทึกหัวกุญแจที่เส้นที่สี่ ดังนั้นโน้ตที่อยู่บนเส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นในกุญแจฟา จะตรงกับเสียงฟาอีกเช่นเดียวกันค่ะ เครื่องหมายที่สำคัญอีกหนึ่งเครื่องหมายนะคะ ก็คือเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายที่กำหนดค่าของตัวโน้ตและจังหวะเคาะว่าในแต่ละห้องเพลงเนี่ยมีกี่จังหวะ จะเขียนในลักษณะคล้ายกับเศษส่วนนะคะ เช่น สอง สี่ สาม สี่ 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 นะคะ ซึ่งเครื่องหมายกำหนดจังหวะทั้งสามลักษณะนี้นะคะ จะเป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะที่พบได้บ่อยที่สุดในโน้ตดนตรีสากลค่ะ สุดท้ายนะคะคือบันไดเสียง บันไดเสียงนะคะ คือเสียงของดนตรีที่ถูกนำมาเรียงลำดับ อาจเรียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง หรือจากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ เสียงที่เรียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง เรียกว่าบันไดเสียงขาขึ้น เสียงที่เรียงจากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ เรียกว่าบันไดเสียงขาลง ซึ่งบันไดเสียงจะมีสองประเภท คือบันไดเสียง major หรือ major scale และบันไดเสียง minor หรือ minor scale เรามาดูตัวอย่างเพลงที่อยู่ในบันไดเสียง C major กันนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องยามดีปรามดีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสีโปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอดีๆนะครับที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับสำหรับเนื้อหานี้นักเรียนได้เคยเรียนกันไปแล้วนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใบงานในวันนี้นะครับขอให้นักเรียนนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใบงานนะครับจะมีอยู่ในเนื้อหาที่นักเรียนได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับหากนักเรียนคนไหนนะครับไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับให้นักเรียนย้อนกลับไปดูนะครับที่ต้นคลิปได้เลยจะมีทุกตัวเลยตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่เจ็ดเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับได้ทำใบงานที่คุณครูได้แจกให้นะครับให้เรียบร้อยนะครับในสัปดาห์หน้ามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ